สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายไตรภพธรรมนิยม ชื่อเล่นชื่อน้องตูน เรียนอยู่ชั้นอนุบาล 3 ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ เข้าสู่โรงเรียนบ้านปะโค ในการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาครับ ตอนนี้ผมขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ รับชม VTR ของโรงเรียนบ้านปะโคได้เลยครับ ขอบคุณครับ
โรงเรียนบ้านปะโค ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2469 เปิดทำการสอน 3 ระดับ ประกอบด้วย ก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และนักเรียนควบรวมโรงเรียนบ้านโนนจำปา ในระดับก่อนประถมศึกษา แบ่งเป็น 2 ห้องเรียน ห้องเรียนอนุบาลชั้นปีที่ 2 และห้องเรียนอนุบาลชั้นปีที่ 3 โดยมีนางณัชยาพรหมสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปะโค และบริหารงานร่วมกับหัวหน้างานบริหารทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ งานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารบุคคล งานบริหารทั่วไป คำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดี มีวิชา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์ของระดับปฐมวัย แต่งกายสะอาด มีมารยาทงาม ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต วิสัยทัศน์ของอนุบาล หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มุ่งพัฒนาเด็กทุกคนให้ได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาอย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง ได้รับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างมีความสุขและเหมาะสมตามวัย มีทักษะชีวิต และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคนดี มีวินัย และสำนึกความเป็นไทย โดยความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา พ่อแม่ ครอบครัว ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็ก ด้านที่ 1 คุณภาพเด็ก 1.1 พัฒนาการด้านร่างกาย เด็กมีน้ำหนักและส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข มีกล้ามเนื้อใหญ่และกล้ามเนื้อเล็กที่แข็งแรง สุขภาพ สุขนิสัยที่ดี ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปะโค เด็กรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ผ่านโครงการอาหารกลางวัน ซึ่งจัดโปรแกรมไทยสคูลลันช์มาใช้ในการจัดทำอาหารในแต่ละวัน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลเหรียญทองและเหรียญทองแดง รายการวิ่ง 50 เมตรชาย และรางวัลเหรียญเงิน รายการวิ่งผลัด 8 คูณ 50 เมตรหญิง ระดับชั้นอนุบาล การแข่งขันกีฬานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 1.2 พัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ เด็กมีความสุข ร่าเริง ผ่านการแสดงออกทางศิลปะ ดนตรี การเคลื่อนไหว และการออกกำลังกาย รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความมั่นใจในตนเอง มีคุณธรรมจริยธรรม มีสุขภาพดี มีมารยาทงาม ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของระดับประถมวัย 1.3 พัฒนาการด้านสังคม เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้ มีวินัย สามารถดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีสัมมาคารวะต่อครู พ่อแม่ ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น รักวัฒนธรรมและความเป็นไทย สามารถอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุข 1.4 พัฒนาการด้านสติปัญญา เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เกิดความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม โดยจัดกิจกรรมเรียนรู้อย่างบูรณาการ ผ่าน 6 กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์กลางแจ้ง กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม และกิจกรรมเกมการศึกษา การปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน กิจกรรมเสริมหลักสูตรการจัดประสบการณ์เด็กปฐมวัย ด้วยการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด High Scope และโครงการกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดส่งเสริม เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เด็กสามารถใช้ภาษาสื่อสาร สนทนาโต้ตอบ เขียนภาพและสัญลักษณ์ มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คิดแก้ปัญหา จินตนาการ และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ได้เหมาะสมกับวัย ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ 2.1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวิเคราะห์ความต้องการร่วมกับชุมชน สังคม และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นำผลการวิเคราะห์มาพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบการจัดประสบการณ์ จัดทำแผนและดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตรเป็นระบบและต่อเนื่อง ตลอดจนใช้กระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัย 2.2 การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โรงเรียนนำความคิดเห็นของผู้ปกครอง ชุมชน มาจัดทำโครงการและกิจกรรมเสริมหลักสูตร ได้แก่ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กประถมวัย ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมคีตะมวยไทย กิจกรรมแอโรบิก กิจกรรมทอเสื่อกก กิจกรรมคุกกิ้ง กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมสเต็มศึกษา กิจกรรมวิทยาการคำนวณ กิจกรรมหัตถคณิต 2.3 การพัฒนาสื่อและสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการพัฒนาสื่อ แหล่งเรียนรู้ และสภาพแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์ ตอบสนองความต้องการของเด็กทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน การประชาสัมพันธ์เผยแพร่สื่อ แหล่งเรียนรู้ ผ่านทางกลุ่มไลน์เครือข่ายผู้ปกครอง จดหมายข่าว Facebook YouTube และเว็บไซต์โรงเรียน ได้รับการยอมรับเป็นนวัตกรรมทางวิชาการ 2.4 การจัดระบบการประเมินพัฒนาเด็ก โรงเรียนมีการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างเป็นระบบ โดยการเก็บรวบรวมข้อมูล ผลการพัฒนาการของเด็ก นำมาวิเคราะห์เป็นรายบุคคลให้ครบทุกด้าน โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่น แบบสังเกตพฤติกรรม สัมภาษณ์ สนทนาและประเมินผลงานเด็ก นำผลจากการประเมินพัฒนาการมาปรับปรุงการจัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของเด็ก การจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดแหล่งเรียนรู้สื่อภายนอกห้องเรียนอย่างหลากหลาย มีการใช้ประโยชน์อย่างสม่ำเสมอและคุ้มค่า ด้านที่ 3 กระบวนการบริหารและการจัดการศึกษา 3.1 ภาวะผู้นำของผู้บริหาร ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรมจริยธรรม โดยยึดแผนพัฒนาสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพเด็กทุกคน ตลอดจนสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา 3.2 การพัฒนาองค์กร โรงเรียนบ้านปะโค มีระบบพัฒนาองค์กรและจัดทำแผนเพื่อพัฒนาสถานศึกษาผ่านรูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม GPDCA 5H คือ G เป้าหมาย P วางแผน D ปฏิบัติ C ตรวจสอบ A กระบวนการปรับปรุงแก้ไข โดยเน้นการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง และผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศ.รอบที่ 4 มีระบบดูแลช่วยเหลือเด็กอย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับรางวัลจากสพฐ.ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม มีสภาพแวดล้อมร่มรื่นสวยงาม ทำให้โรงเรียนมีความปลอดภัย และเป็นที่พึงพอใจของชุมชน 3.3 การใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา โรงเรียนบ้านปะโค ได้กำหนดแนวทางให้ใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา โดยมีคอมพิวเตอร์ 3 ห้องเรียน จำนวน 89 เครื่อง ซึ่งเพียงพอต่อผู้เรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 และการกำกับติดตามประเมินผล รวมทั้งมีระบบการดูแลบำรุงรักษาเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 3.4 การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนบ้านปะโค ได้จัดระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชนที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการดำเนินการ จนได้รับการประเมินภายนอกรอบที่ 4 เป็นรุ่นแรกของเขตพื้นที่การศึกษา 3.5 การจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศ มีการจัดทำระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานอย่างเป็นระบบทันสมัย ผ่านทางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต กลุ่มไลน์ มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมของสถานศึกษาผ่านทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊ก ด้านที่ 4 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ 4.1 การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ การวิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล ออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้กิจกรรมที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัยของเด็กแต่ละคน เช่น กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเล่นตามมุม กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา 4.2 การจัดประสบการณ์และการจัดการชั้นเรียน จัดประสบการณ์เรียนรู้ผ่านการเล่นอย่างหลากหลาย มีมุมเสริมประสบการณ์ต่างๆ ในห้องเรียน ตลอดจนแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกห้องเรียน ได้แก่ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด สนามเด็กเล่น ห้องวิทยาศาสตร์ สวนพอเพียง วัดทุ่งสว่างปะโค ปราชญ์ชาวบ้าน เศรษฐกิจพอเพียง 4.3 การประเมินพัฒนาการของเด็กในชั้นเรียน ครูร่วมกับผู้ปกครองประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคล ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เช่น แบบสังเกตพฤติกรรม แฟ้มสะสมผลงาน แบบพัฒนาการเด็ก และนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาเด็กครบทั้ง 4 ด้าน 4.4 การนำผลการพัฒนาการไปใช้ ครูนำผลการประเมินพัฒนาการของเด็กมาใช้ในการวางแผนจัดประสบการณ์ ปรับปรุงวิธีการจัดประสบการณ์ และพัฒนาการเด็กอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาเด็กเป็นรายบุคคล
จากการทุ่มเทการปฏิบัติงาน ความร่วมมือทั้งบุคลากรของสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านปะโค ได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ในระดับต่างๆ ดังนี้
รางวัลสถานศึกษา 1
โรงเรียนบ้านปะโค ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รุ่นที่ 2 ปีการศึกษา
2556 และมีผลงานเด็กปฐมวัย ผ่านเกณฑ์การประเมิน ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย รุ่นที่ 2 ปีการศึกษา 2556 ถึง 2558 จากนั้นโรงเรียนบ้านปะโคได้ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการทดลอง จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ด้วยกระบวนการสืบเสาะ กิจกรรมสเต็มศึกษาระดับปฐมวัยอย่างต่อเนื่องทุกปี ส่งผลให้ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย คงสภาพรอบที่ 2 เมื่อปีการศึกษา 2559 ถึง 2561 และคงสภาพรอบที่ 3 ปีการศึกษา 2562 ถึง 2566 2. รางวัลชนะเลิศ เหรียญทองระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ ปีการศึกษา 2562 3. รางวัลชนะเลิศ เหรียญทองระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ปีการศึกษา 2561 รางวัลเกียรติยศ ผู้บริหารโรงเรียน นางณัชยาพรหมสิงห์ 1. ได้รับรางวัลคุรุสดุดี 2562 2. รางวัลเหรียญทองโอเบกอวอร์ดระดับชาติ จำนวน 3 เหรียญทอง 3. รางวัลเสมาปปส ระดับกระทรวงศึกษาธิการ 4. รางวัล MOE Awards จำนวน 6 รางวัล 5. รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปีการศึกษา 2562 รางวัลผู้เรียน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 รางวัลเหรียญทองแดง รายการวิ่ง 50 เมตรชาย ระดับชั้นอนุบาล เด็กชายวุฒิพัฒน์ศรีอารุณ การแข่งขันกีฬานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 รางวัลเหรียญทอง รายการวิ่ง 50 เมตรชาย ระดับชั้นอนุบาล เด็กชายกฤษดาระวะใจ การแข่งขันกีฬานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 รางวัลเหรียญเงิน รายการวิ่งผลัด 8x50 เมตรหญิง ระดับชั้นอนุบาล การแข่งขันกีฬานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2
จากการนำเสนอเบื้องต้น โรงเรียนบ้านปะโค มีความพร้อมในการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาเด็กให้มีความพร้อมทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา คุณภาพผู้เรียน ความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม การสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เข้มแข็ง เพื่อเป็นเบ้าหลอมเยาวชนที่มีคุณภาพ สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับสังคม ชุมชน และประเทศชาติตลอดไป